สวัสดีครับ ถูกกันไหมครับพี่น้องถูกกันไหมครับ FC ท่าน FC ทั้งหลายโอ้ผมตื่นเต้น ผมตื่นเต้นเต็มเต็มครับไม่ต้องกลับเลยครับ ตื่นเต้นมากๆครับ ลุ้นมากๆเลยครับว่าจะเข้าหรือเปล่าเรามาดูกันเลยนะครับ ของงวดวันที่16พฤษภาคม67นะครับเต็มๆครับพี่น้อง โอ้ตื่นเต้นครับไม่รู้ว่า FC ท่านใดถูกมากถูกน้อยเนาะ โชคของเทวดาเขาโยนให้เรานะครับ ผมวิเคราะห์ได้อยู่ในคลิปนะครับย้อนกลับเข้าไปดูนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ โอ้โห เต็มเต็มครับเต็มเต็ม60ครับเดี๋ยวเราไปย้อนดูวิเคราะห์นะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงผมสั่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้อง <laughs> ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับงวดนี้ ถือว่าการพูดอย่าผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับมันตื่นเต้นครับ ผมวิเคราะห์มาไว้นะครับสองสูตรนี้ถ้า ไม่มี7กับ9จริงๆนะครับ เลขออกนะครับ2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างเลขออก60นะครับ60ครับข้างบนออก690นะครับเกือบเป็นเลขตัวเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหตื่นเต้นครับตื่นเต้น ใคร มีวาสนามากได้มากนะครับใครมีวาสนาน้อยได้น้อยนะครับ ต้องสร้างบุญเยอะๆนะครับถึงจะได้ฟันกันเต็มๆนะครับ เรามาดูกันนะครับอันตัวนี้ก็จะออกแบบนี้นะครับ2ตัวล่างนะครับเราพูดตามภาษาบ้านๆเราเนาะ ออก60ครับ ออกกล้องจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าโต๊ะมันไม่ค่อยได้มาตรฐานนะครับ ไอ้ มันจะสั่นหน่อยนะครับ สูตรนี้นะครับมี6นะครับ สูตรนี้มี0นะครับ60เข้าเต็มๆนะครับ6ทั้ง6ทั้ง0นะครับมา เข้าเต็มๆเลยครับเลขออกอะไรครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับออก เลขที่ออกนะครับ690นะครับออก60ครับ โอ้ผมต้องใช้ปากกาแดงเขียนเนาะ มันถึงจะอันนี้เนาะ ออกครับ โอ้เต็มๆเลยพี่น้องเอ้ย ถูก FC ถูกกันเยอะๆหรือเปล่าเนี่ยถูกกันเยอะไหมครับ FC ครับ สูตรล่างนะครับอันนี้ก็สูตรล่างนะครับ ต้องขอโทษในความไม่สะดวกด้วยนะครับ ดีใจไม่รู้จะตั้งกล้องแบบไหนแล้วครับ สูตรล่างนะครับวันที่16เดือน5นะครับ เดือน5ก็คือเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ เลขออกนะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับ จับชุดครับเอาสูตรที่3มาจับชุดได้ตัวเด่นมา0 3 4 5นะครับออกกำลังกายไม่ได้ผมเอามาประกบคู่นะครับ ตัว1 6 8นะครับ จับคู่ออกมาแล้วได้นี่นะครับ60ไม่ต้องกลับนะครับเต็มๆครับพี่น้อง ถึงจะไม่เป็นตัวเด่นแต่ใครที่เล่นแต่ที่ใคร จัดหมดก็มีโชคนะครับอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ข้าง ในคลิปนะครับใครมีกำลังมากก็จัดได้นะครับใครมีกำลังน้อยก็แล้วแต่จะเลือกเล่นเอานะครับ ถือว่าเข้านะครับโอ้ดีใจดีใจกับ FC ทุกคนนะครับที่ถูก ตัวผมจนสั่นหมดนะครับ ครับชุดสรุปนะครับชุดสรุปที่สรุปให้ ดูเมื่อวานนี้นะครับชุดสรุป สรุปบนนะครับสรุปล่างนะครับ บนนี่เรายอมรับนะครับตัวชนไม่มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยตัวบนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เอาตัวที่เราถูกก่อนนะครับ ตอนนี้สรุปล่างมี60นะครับเต็มๆครับไม่ต้องกลับนะครับ รวยกันยกช่องครับ อย่างที่พูดไว้นะครับ เลขแม่ตะเคียนนะครับ ที่เราได้มาก็คือ010นะครับเลขออกอะไรครับ690เนาะ แล้วก็60นะครับ10ครับโอ้โหตัดไปเกือบไปอีกแล้วนะครับ เลขแม่ตะเคียน ก็ฉลับไปฉลับมานะครับเลขแม่ตะเคียนเรา สรุปบนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ถือว่าของเราเข้านะครับเต็มๆไม่รู้ว่า FC คนไหนมีโชคมั่งไหมครับ ก็ขอให้มีโชคกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวงวดต่อไปเดี๋ยวเราจะ จัดให้หนักเลยนะครับ เพราะว่า งวดแรกของเราตกใจเวทีนะครับขึ้นเวทีครั้งแรกนะครับ หลุดไปแต่วิเคราะห์มาถูกทางเป็นเลข เบิ้ลเลขหามนะครับแล้วก็ เฉียดไปคือ1แต้มนะครับ คือ262เขาของเขาออก116นะครับข้างล่างของเราได้07งวดที่แล้วนะครับของเขาออก17เนาะ งวดนี้ เรามาสรุปบนนะครับที่ว่า สูตร ชนนะครับ สูตรชนไม่มานะครับงวดนี้นะครับยอมรับว่าผิดก็ผิดคือผิดนะครับ แต่เราฟันข้างล่างไปแล้วนะครับ690นะครับรู้สึกว่าเลขชุดนี้จะมาบ่อยนะครับ690 360พวกนี้นะครับมาบ่อย ก็ของเรามีเข้าอยู่สูตรเดียวนะครับ สูตรที่สัมพันธ์ไม่เข้านะครับ สูตรนี้ไม่เข้านะครับชนไม่มานะครับ ไม่เหมือนงวดนี้นะครับ สูตรนี้เราต้องเอาไปแก้ไขรอดูนะครับว่าเขาจะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าเลขตัวนี้นะครับ ผมสั่นหมดแล้วครับผมจะพูดถูกมั่งไม่ถูกมั่งก็ขออภัยนะครับ เลขออกนะครับ ตัวนี้ชุด สรุปสูตรบนนะครับที่สรุปออกมานะครับ เอา3สูตรชนนะครับ ก็มาแค่6กับ9นะครับได้เกือบอีกแล้วครับ ได้61กับ91ครับที่ผมบอกว่าใครไม่ชอบ661ออกไปแล้วนะครับ ก็ให้หันหัว6เป็นเลข9นะครับ เลขก็ออกที่690นะครับแล้วก็60ครับ ก็เกือบไปอีกแล้วนะครับตัวนี้ ที่แนะนำไว้นะครับ โอ้ผมสั่นยังไม่หายเลยครับ ครับก็ คลิปนี้เราก็จะมาคุยกัน ที่ว่าตัวไหนถูกใครถูกมั่งอะไรถูกมั่งนะครับก็ขอให้ FC ทุกคนมีโชคเยอะๆนะครับขอให้มีบุญเยอะๆนะครับ ก็ หวังว่า FC ทุกท่านคงจะได้กันเยอะนะครับก็ขอให้มี ความสุขทุกท่านนะครับ ก็เราก็จะนำเสนอให้อีกนะครับคาดว่าพรุ่งนี้ก็อาจจะ ทำสูตรปล่อยออกไปอีกนะครับว่าเราจะให้ท่านได้ไป เอาไปวิเคราะห์กันให้เร็วนะครับ ก็ ชุดสรุปนะครับ สั่นหมดนะครับไม่รู้จะจับใบไหนเป็นใบไหนนะครับ สั่นหมดดีใจนะครับดีใจกับ FC มากๆนะครับที่ FC ถูกนะครับ เต็มๆครับไม่ต้องกลับอย่างที่ผมพูดไว้ในคลิปนะครับไม่ต้องกลับถ้ามาจะต้องมาแบบนี้นะครับสูตรล่างนะครับ เน้นๆไปที่63 64นะครับ แต่มาออก60ก็ถือว่าเต็มๆเหมือนกันครับ ใครมีกำลังมาก ก็ รวบหมดได้นะครับ ถ้าใครมีกำลังน้อยก็เลือกเอาตัวที่ชอบนะครับ เลขของแม่ตะเคียนได้แค่เกือบอีกแล้วนะครับแต่ไม่เข้า ก็ถือว่าเราก็ไปขอพรแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนก็ส่งให้สูตรของเราเข้าก็ถือว่าโชคดีครับถือว่าโชคดีกันทั่วหน้ารวยยกห้องครับ ขอบคุณมากครับคลิปนี้ก็คงต้อง ก็คลิปนี้ผมก็มาแสดงความดีใจกับ FC ต่างๆนะครับที่ถูกกันนะครับว่าใครได้มากได้น้อยก็ตามกำลังตัวเองนะครับ ตามบุญวาสนานะครับ คลิปนี้ก็คงจะต้อง กราบ สวัสดีทุกคนนะครับ ต้องจบคลิปลงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ โอ้ดีใจมากๆ สั่นยังไม่หายสั่นเลย